ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงโนเวนฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บทที่ สี่ร้อยห้าสิบหก เธอออกไปแล้วเหรอเธอไปไหนรู้ไหมเอโลอิสถามอย่างร้อนรน พนักงานต้อนรับเดาและพูดว่าฉันคิดว่าเธออาจจะกลับบ้านนะคะ บ้านเอโลอิสพูดซ้ำขณะที่เธอติดอยู่ในความงุนงง บ้าน คฤหาสน์มอนโกเมอรีน่าจะเป็นบ้านของเธอทว่าเอโลอิสและชอนไม่กล้าที่จะคิดคาดหวังว่าเธอจะกลับไปกับพวกเขา บางทีเธออาจจะไม่เต็มใจที่จะทำเช่นนั้น เอโลอิสจำสิ่งที่มาเดลีนพูดเมื่อเธอไปที่คฤหาสน์มอนโกเมอรีครั้งก่อนได้ครั้งที่เธอมาเจอแจ็คสันสองวันก่อน เธอบอกว่านั่นจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอจะมา ตอนนั้นเอโลอิสไม่เข้าใจแต่ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วว่าเธอหมายถึงอะไร เมื่อเธอนึกถึงเรื่องนี้เอโลอิสก็เริ่มร้องไห้โฮเธอรู้สึกสำนึกผิดอย่างมาก ชอนประคองตัวเธอไว้เอโลอิสอย่าร้องไห้ไม่ต้องกังวลเราจะได้เจอมาเดลีนอีกครั้งแน่นอน เธอไม่ต้องการเจอเราหรอกเธอคงเกลียดเราแล้วดวงตาของเอโลอิสแดงก่ำเพราะร้องไห้เมื่อนึกถึงวันที่อยู่ที่โรงพยาบาลเธอจำได้ว่าเธอโทษตัวเองมากจนอยากจบชีวิตลงเมื่อเธอพบว่ามาเดลีนเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเธอ ในตอนนั้นมาเดลีนเรียกเธอว่าแม่ เธอคิดว่ามาเดลีนเรียกเธอแบบนั้นเพราะเพียงเพื่อช่วยบรรเทาความรู้สึกเธอก็เท่านั้น อย่างไรก็ตามมันกลับกลายเป็นการกระทำที่แท้จริง เอโลอิสนึกถึงวิธีที่มาเดลีนเรียกหาเธอหัวใจของเธอเริ่มรู้สึกเจ็บปวดมากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ถ้ามาเดลีนไม่ต้องการยอมรับเธอเป็นแม่คำนั้นก็จะกลายเป็นเสียงที่ไพเราะและสะเทือนใจมากที่สุดในโลก มาเดลีนขับรถไปยังที่ที่เธอสัญญาว่าจะพบกับเอวา เป็นร้านอาหารเม็กซิกันที่เต็มไปด้วยกลิ่นเครื่องเทศต่างๆมันเต็มไปด้วยผู้คนแล้วในชั่วโมงนี้ ลูกค้าสองสามคนก็มองด้วยความประหลาดใจเมื่อเห็นมาเดลีนเธอดูเหมือนนางฟ้าที่กินแต่น้ำค้างหยดเพราะหุ่นเธอเรียวสวยแต่เธอมาที่นี่เพื่อกินอาหารเม็กซิกัน ในขณะนี้เอวาได้โบกมือเรียกเธอแมดดี้ทางนี้ มาเดลีนมองไปที่ต้นเสียงเมื่อเธอเห็นเอวาเธอก็เห็นใบหน้าที่อ่อนโยนของแดเนียลเช่นกัน เธอยิ้มแล้วเดินไปนั่งเมื่อเธอเห็นทาโก้ตรงหน้าเธอหัวใจของเธอก็อบอุ่นขึ้น แน่นอนเธอไม่ลืมว่าเคยกินทาโก้กับซอสเผ็ดจากรถอาหารกับแดเนียลในคราวก่อนย้อนกลับไปในตอนนั้นแดเนียลคิดว่าเธอคงจะอยู่ได้อีกไม่นานในสายตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว อันที่จริงเธอคิดว่าชีวิตของเธอก็จะจบลงไปแล้วเช่นกันแต่สุดท้ายทุกอย่างก็เปลี่ยนไป แมดดี้ร่างกายเธอฟื้นตัวดีแล้วหรือยังแดเนียลถามด้วยความเป็นห่วง มาเดลีนยิ้มให้เขาเล็กน้อยอย่ากังวลไปเลยตอนนี้ฉันสบายดีแล้ว แมดดี้เธอทำถูกแล้วเมื่อสองวันก่อนฉันเห็นข่าวเชิงลบมากมายเกี่ยวกับบริษัทวิทแมนนั่นเป็นสิทธิ์ของเธอที่จะทำลายมันเจเรมี่ทำสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดให้กับเธอในตอนนั้นในตอนนี้เขาสูญเสียชื่อเสียงและอำนาจของเขาและเธอกับลูก เอวาหยุดตัวเองเมื่อเธอพูดถึงเรื่องนี้ ฉันขอโทษแมดดี้มันเป็นความผิดของฉันทั้งหมดฉันไม่ควรพูดถึงเรื่องนั้น ไม่เป็นไรเลยมาเดลีนยิ้มอันที่จริงลูกคนแรกของฉันยังไม่ตาย อะอะไรนะเอวาตกใจมาก แดเนียลก็แปลกใจเช่นกันลูกของเธอยังไม่ตายเหรอ ใช่มาเดลีนพยักหน้าและถอนหายใจแต่ตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าลูกของฉันอยู่ที่ไหนเมเรดิตซ่อนเขาเอาไว้ อะไรนะเมเรดิตทำแบบนั้นได้ยังไงกันเอวาเริ่มอยากรู้เมื่อเธอกำลังจะสาปแช่งเมเรดิตสายตาของเธอจับจ้องไปที่บางสิ่งที่อยู่ข้างหลังมาเดลีน จากนั้นเธอก็วางส้อมลงและยืนขึ้นอย่างโกรธเคืองเธอเริ่มตะโกนไปข้างหลังมาเดลีนว่านายหาเราเจอได้ยังไงแล้วนายมาทำอะไรที่นี่ บทที่สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด แดเนียลหันกลับไปมองเช่นกันในวินาทีถัดมาเขาก็ขมวดคิ้วเข้าหากันขณะที่สีหน้าของเขาเคร่งขรึม มาเดลีนไม่รู้ว่าใครอยู่ข้างหลังเธอแต่จากปฏิกิริยาของเอวาและแดเนียลเธอก็เดาได้ว่าเป็นใคร ในเวลานี้เธอได้ยินผู้คนมากมายกระซิบกันในหมู่พวกเขาผู้หญิงสองสามคนถึงกับหน้าแดงเมื่อเห็นเจเรมี ผู้ชายคนนั้นหล่อมาก เขาดูเหมือนประธานของบริษัทวิทแมน ฉันเห็นเขาออกสื่อมาก่อนเขาคือเจเรมี่วิทแมน มาเดลีนวางตะเกียบของเธอลงโดยไม่กระพริบตาเธอไม่แม้แต่จะหันกลับไปเอวาแดนเราไม่ต้องสนใจคนที่ไม่เกี่ยวข้องหรอกเปลี่ยนไปกินร้านอื่นกันเถอะ เอวาทำหน้าบึ้งใส่เจเรมี่ที่กำลังเดินอยู่ขณะที่เธอกำหมัดแน่นตกลงฉันจะฟังเธอแมดดี้แดนไปกันเถอะ โอเคเราไปกันเถอะแดเนียลก็ลุกขึ้นเช่นกันจากนั้นเขามองเจเรมี่ด้วยความไม่พอใจจากสายตาที่โกรธจัด มาเดลีนคว้ากระเป๋าของเธอเมื่อเธอหันกลับมาก็เห็นว่าเจเรมี่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอแล้ว ชายคนนั้นยังคงสง่างามและยืนอยู่ตรงนั้นแจ็คเก็ตหนังสีดำของเขาเปื้อนละอองความหนาวเย็นของฤดูหนาวอย่างไรก็ตามดวงตาของเขาไม่มีความเย็นชาเหมือนที่เคยเจอมาแต่มันดูอบอุ่นเหมือนสายลมฤดูใบไม้ผลิ ฉันรู้ว่าเธอไม่อยากเจอฉันในตอนนี้แต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันต้องบอกเธอเจเรมี่กล่าวเบา ฮ่าฮ่า มาเดลีนมองไปที่เอวาและแดเนียลก่อนที่เธอยิ้มเอวาแดนรอฉันด้วยสิ หลังจากที่เธอเรียกพวกเขาเธอไม่ได้สนใจที่จะมองเจเรมี่เลยเธอเดินออกไปนอกร้านและรอให้เขาตามเธอไป ลมของคืนฤดูหนาวนี้หนาวมากจนทะลุกระดูกของพวกเขามาเดลีนยืนอยู่ใต้แสงไฟถนนใบหน้าที่บอบบางของเธอดูเย็นชาเป็นพิเศษภายใต้แสงไฟสีเหลือง คุณวิทแมนนายมีความสามารถที่น่าทึ่งมากนะนายหาฉันเจอตลอดไม่ว่าฉันจะอยู่ที่ไหนทำไมเหรอนายมาที่นี่เพื่อมาจับว่าภรรยาของนายทำผิดกฎหมายหรือเปล่างั้นสินะอย่างที่คนรักของนายเคยเป็นนอแบบนั้นนะสิยังไงก็แล้วแต่นายควรจำไว้ว่าฉันไม่มีความเกี่ยวข้องกับนายอีกแล้วนายไม่มีสิทธิ์ถามว่าฉันอยู่กับใครหรือทำอะไร เธอเยาะเย้ยด้วยรอยยิ้มประชดประชันบนใบหน้าของเธอ เจเรมี่ได้ยินเสียงเธอดังและชัดเจน เขายังจำช่วงเวลาที่เห็นมาเดลีนกินทาโก้กับซอสพริกเผ็ดๆข้างๆรถอาหารกับแดเนียลได้เมื่อเขาเห็นพวกเขาอยู่ด้วยกันในตอนนั้นเขารู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก ทว่าเมื่อนึกย้อนไปถึงตอนนั้นเขารู้สึกหึง เขาไม่เข้าใจตัวเองมาก่อนว่าจริงๆก่อนหน้านี้เขานั้นรู้สึกสับสนเพราะที่จริงแล้วเขาห่วงใยเธอมาก ตอนนี้ทุกอย่างมันสายเกินไป เจเรมี่เกลียดตัวเองอยู่ลึกๆแต่เขายังคงมองมาเดลีนด้วยสายตาที่อ่อนโยนเช่นนั้น วีล่าเขาเรียกเธอเมื่อเทียบกับมาเดลีนคอฟอร์ดหรือเอลลีนมอนโกเมอรี่แล้วฉันคิดว่าเธอคงอยากเป็นวิล่าควินมากกว่า เจเรมี่โจมตีเป้าหมายหลังจากที่เขาพูดแบบนั้น เพราะเธอมีความทรงจำที่น่ากลัวกับชีวิตของมาเดลีนและเอลลีน มอนโกเมอรี่ นั่นคือสิ่งที่นายต้องการจะพูดกับฉันใช่ไหมมาเดลีนขัดจังหวะเขาอย่างเย็นชาเธอรู้สึกรำคาญเจเรมี่หยุดรังควานฉันสักทีเถอะฉันไม่อยากเจอนายอีกหากนายมีเวลามากนัก นายควรไปเยี่ยมเมรเดิร์ดในคุกอย่าลืมว่าเธอคือคนรักในชีวิตของนาย ฉันมีผู้หญิงที่ฉันรักอยู่ในใจตลอดหลายปีที่ผ่านมาแต่เธอไม่ใช่เมเรดิตเจเรมี่ปฏิเสธเขาเดินไปหามาเดลีนและหยิบเปลือกหอยที่มีสีซีดจางออกจากกระเป๋าของเขา เมื่อมาเดลีนเห็นเปลือกหอยเธอตกใจอย่างเห็นได้ชัด ฉันรู้ว่าเธอไม่เชื่อฉันกับสิ่งนี้แต่มันเป็นเรื่องจริงคนที่ฉันรักมาตลอดคือเธอ เฮ้อ มาเดลีนหัวเราะออกมาเมื่อมองดูใบหน้าที่งดงามตรงหน้าดวงตาของเธอเริ่มเย็นลงจากสายลม ฉันงั้นเหรอเธอเย้ยหยันด้วยการเสียดสีถ้าการรักใครสักคนบังคับให้นายตายได้แสดงว่าความรักของนายนั้นวิเศษมากเลยสินะเธอกล่าวขณะก้มหน้ามองเปลือกหอยที่ซีดจางเธอรู้สึกได้ถึงน้ำตาในดวงตาของเธอ เจเรมี่ตอนที่ฉันให้เปลือกนี้กับนายฉันหวังว่านายจะมีความสุขแต่ตอนนี้ฉันฝันถึงนายด้วยความเจ็บปวดอย่างที่สุด หลังจากที่เธอพูดอย่างนั้นเจเรมี่ก็รู้สึกเจ็บแปลบที่คล้ายกับมดนับล้านมากัดหัวใจของเขา มาเดลีนเอื้อมมือไปหยิบเปลือกหอยนั่นจากนั้นเธอก็โยนมันทิ้งบนถนนที่มีคนพลุกพล่านซึ่งเต็มไปด้วยรถที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ไม่ขาดสายเธอหันหลังกลับไปและไม่แม้แต่จะมองเจเรมี่จากหางตาเลยด้วยซ้ำตามที่คาดไว้เธอเดินไปหาเอวาและแดเนียล บทที่ สี่ร้อยห้าสิบแปด เจเรมี่ยืนอยู่ท่ามกลางลมหนาวขณะมองดูหลังของมาเดลีนอย่างโหยหาร่างสูงเพรียวของเขาสร้างเงาที่อ้างว้างใต้แสงไฟถนน เขากดมุมริมฝีปากของตัดเองในขณะที่ร่องรอยของความขมขื่นเริ่มแผ่ออกมาจากใจของเขา ดวงตาของเขาเริ่มซึมไปด้วยน้ำตาทำให้การมองเห็นร่างที่งดงามของเธอตรงหน้าเขาเริ่มพร่ามัว เขาจะโทษเธอได้อย่างไรที่เธอไร้หัวใจและเย็นชาในตอนนี้เขาต้องโทษตัวเองเท่านั้น หลังจากรับประทานอาหารกับเอวาและแดเนียลเสร็จแล้วมาเดลีนก็กลับไปที่อพาร์ตเมนต์เดิมของเธอเพียงลำพัง เธอนั่งอยู่หน้าหน้าต่างขณะที่คำพูดของเจเรมี่ยังติดอยู่ในหูโดยไม่ตั้งใจ คนที่ฉันรักคือเธอ ฮะ มาเดลีนหัวเราะอย่างเย็นชา ไม่มีใครเต็มใจที่จะทำร้ายคนที่พวกเขารักขนาดนี้ได้หรอก เจเรมี่อย่าพูดออกมาเลยว่านายรักฉันอย่าบอกฉันว่าที่ผ่านมานายไม่เคยใช้คำพูดที่รุนแรงเหล่านั้นหลังจากที่หัวใจของฉันตายไปแล้วจากการทรมานทั้งหมดที่นายให้ฉัน เสียงก้องอยู่ในหูเธอ ขณะที่โทรศัพท์ของเธอที่อยู่บนโต๊ะข้างเตียงเริ่มสั่น มาเดลีนรวบรวมความคิดของเธอและหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหลังจากที่เห็นว่าโทรศัพท์มาจากเอโลอิส จากลักษณะที่พวกเขามองหาฉันอย่างบ้าคลั่งในตอนนี้พวกเขาคงรู้แล้วว่าฉันเป็นลูกสาวของพวกเขา เธอครุ่นคิดอย่างเงียบๆขณะที่ปล่อยให้โทรศัพท์สั่นต่อไปเธอยังคงไม่รับสาย แต่สุดท้ายแล้วมาเดลีนตัดสินใจรับสายนั่นหลังจากการโทรเป็นครั้งที่ห้า เห็นได้ชัดว่าคนที่อยู่อีกฝั่งของสายไม่ได้คาดหวังให้เธอรับสายเอโลอิสพูดอะไรบางอย่างหลังจากที่เธอนิ่งเงียบไปประมาณสองวินาทีวิล่าใช่ไหม มาเดลีนรู้สึกประหลาดใจที่เอโลอิสเรียกเธอแบบนั้น พวกเขาไม่รู้เหรอเจเรมี่ไม่ได้บอกพวกเขาเหรอ มีอะไรหรือเปล่าคะทำไมคุณถึงโทรหาฉันตั้งหลายสายมาเดลีนถามโดยไร้อารมณ์ เอโลอิสพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อควบคุมอารมณ์ในหัวใจของเธอ เธอพูดในขณะที่แสร้งทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นวิล่าแจ็คนอนไม่หลับอีกแล้วเขาต้องการพบเธอและให้เธอร้องเพลงกล่อมเขาฟังเธอมาตอนนี้เลยได้ไหม มาเดลีนต้องการปฏิบัติต่อเธออย่างเย็นชาแต่เมื่อเธอพูดถึงแจ็คเธออดไม่ได้ที่จะต้องเข้าใกล้เขา ฉันจะไปเดี๋ยวนี้เลยบอกแจ็คให้รอฉันนะ ตกลงได้สิเราจะรอเธอเอโลอิสตอบอย่างอารมณ์ดี มาเดลีนรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติจากเสียงที่สั่นของเอโลอิส แต่เธอก็ไม่ได้คิดอะไรมากเธอเปลี่ยนเสื้อผ้าและขับรถไปที่คฤหาสน์มอนโกเมอรี ประมาณสิบนาทีต่อมา เธอมาถึงทางเข้าคฤหาสน์มอนโกเมอรีสิ่งที่ทำให้เธอประหลาดใจคือชอนและเอโลอิสกำลังยืนรอเธออยู่ พวกเขาดูเหมือนกำลังตั้งใจที่จะรอเธอและด้วยเหตุนี้มาเดลีนจึงมั่นใจในสิ่งหนึ่งขึ้นมาได้ เธอจอดรถแต่ก่อนที่เธอจะเปิดประตูเอโลอิสและชอนก็ยืนอยู่ข้างรถของเธอแล้ว เธอมองผ่านกระจกมองหลังมาเดลีนสามารถมองเห็นดวงตาของชอนที่มีน้ำตาคลอเบ้าขณะที่เอโลอิสน้ำตาไหลอาบใบหน้าแล้วเธอดูเหมือนจะเศร้ามาก มาเดลีนหยุดปลดเข็มขัดนิรภัย เอโลอิสและชอนรู้สึกประหม่าเมื่อเห็นว่ามาเดลีนจะไม่ลงจากรถ เอโลอิสเช็ดน้ำตาของเธอออกไปขณะที่เธอเคาะกระจกรถด้วยมือที่สั่นเทาเธอมองมาที่มาเดลีนด้วยสายตาที่ใจแตกสลายและคาดหวังเธอสะอื้นไห้และพูดว่าวิล่าทำไมเธอไม่ลงมาล่ะ บทที่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า แม้ว่ากระจกรถจะปิดแต่มาเดลีนก็ยังได้ยินชัดเจนว่าเสียงของเอโลอิสกำลังสั่นอยู่ เห็นได้ชัดว่าเอโลอิสพยายามระงับอารมณ์บางอย่างและมาเดลีนก็รู้อยู่แล้วว่านั่นคืออารมณ์จะสื่ออะไร ก๊อกก๊อก ก๊อก เอโลอิสเคาะหน้าต่างรถอีกครั้งเบา ฮ่าฮ่า เธอไม่กล้าใช้แรงมากเกินไปเธอกลัวว่ามาเดลีนจะอารมณ์เสียแต่ในขณะเดียวกันเธอกลัวว่ามาเดลีนจะไม่สนใจเธอ วีล่าวีล่า เอโลอิสเรียกเธอทันใดนั้นมาเดลีนก็ปลดเข็มขัดนิรภัยออกด้วยการคลิกเพียงครั้งเดียว เมื่อพวกเขาเห็นว่าในที่สุดมาเดลีนก็ลงจากรถใบหน้าของเอโลอิสและชอนก็สว่างไสวด้วยความสุข มาเดลีนเปิดประตูและออกมาจากรถในที่สุด เมื่อมองดูดวงตาที่เปียกโชกและโหยโหมาเดลีนก็มองดูพวกเขาอย่างนิ่งเฉยแจ็คอยู่ในห้องของเขาเหรอ เธอถามออกไปแบบเรียบ ฮ่าฮ่า เอโลอิสและชอนมองดูเธออย่างใจจดใจจ่อและพยักหน้าเขาอยู่ในห้องของเขา ค่ะมาเดลีนพูดและหันกลับไปโดยไม่พูดอะไรอีก เมื่อพวกเขาเห็นมาเดลีนเดอร์ประตูบ้านเอโลอิสและชอนมองดูเธอที่กำลังเดินไปพร้อมกับรู้สึกท้อแท้พวกเขาเริ่มสะอื้นให้ด้วยความโหยหาเอลลีน มาเดลีนสัมผัสได้ถึงดวงตาที่ร้อนรุ่มอยู่ด้านหลังของเธอแต่เธอก็เดินไปโดยไม่หันหลังกลับ ความเจ็บปวดทางกายและทางความรู้สึกเหล่านั้นกับเรื่องที่ผ่านมาได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งในจิตใจของเธอ เธอบังคับตัวเองไม่ให้คิดถึงพวกเขาแต่เธอไม่สามารถหยุดความเจ็บปวดที่ค่อยๆลามไปทั่วร่างกายของเธอได้ มาเดลีนมาถึงห้องของแจ็คสันเด็กน้อยเอนตัวพิงกับหัวเตียงถือหนังสือเด็กที่เขากำลังอ่านอย่างตั้งใจ เมื่อเขาเห็นร่างที่คุ้นเคยเดินเข้ามาหาเขาแจ็คสันก็เงยหน้าขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นมาเดลีนรอยยิ้มที่เบิกบานก็ปรากฏบนใบหน้าที่น่ารักของเขา คุณแม่เขาเรียกเธอเสียงมันฟังดูเป็นธรรมชาติมาก มาเดลีนรู้สึกราวกับมีน้ำผึ้งหยดหนึ่งหยดอยู่รอบๆหัวใจของเธอคำหวานกำลังเยียวยาหัวใจที่บาดเจ็บของเธอ แจ็คทำไมหนูยังไม่นอนมันดึกมากแล้วนะเธอเดินไปที่ข้างเตียงและนั่งลงหลังจากนั้นเธอก็ลูบหัวของเด็กน้อย ถ้าผมให้คุณแม่มาเจอผมตอนกลางคืนทุกวันผมจะนอนหลับได้ตลอดทั้งคืนเลย มาเดลีนเริ่มหัวเราะกับคำตอบของเขา แจ็คหนูช่างพูดช่างจาเมื่อหนูโตขึ้นหนูจะมีผู้หญิงมาชอบมากมายแน่ๆเลย ไม่ว่าผู้หญิงจะไล่ตามผมกี่คนผู้หญิงที่ผมชอบที่สุดในโลกก็จะมีแต่คุณเท่านั้นครับแม่ แจ็คสันกระพริบตาเป็นประกายและมองมาเดลีนอย่างจริงจังจากนั้นเขาก็หยิบอุปกรณ์ป้องกันตัวขนาดเล็กรูปกระต่ายขึ้นจากโต๊ะข้างเตียงของเขา นี่สำหรับคุณแม่ครับผมหวังว่าแม่จะเอามันติดตัวไว้ตลอดกระต่ายตัวนี้สามารถช่วยแม่เอาชนะคนเลวที่ต้องการจะทำร้ายแม่ได้ครับ มาเดลีนรู้สึกประหลาดใจเธอค่อยๆหยิบอุปกรณ์ป้องกันตัวที่ประกอบขึ้นมาและรู้สึกตกตะลึง เธอไม่ได้คาดหวังว่าจะมีตำแหน่งสำคัญเช่นนี้ในหัวใจของแจ็คเธอไม่ได้คาดหวังให้เขาสนใจเธอมากนัก เธอรู้สึกเจ็บปวดในใจขณะที่เธอจับไหล่แจ็คสันและดึงเขาเข้าไปกอด แจ็คแม้ว่าหนูจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่แต่แม่ก็ยังรักหนูมากแม่จะปกป้องตัวเองและปกป้องหนูด้วยแจ็คมาเดลีนเม้มริมฝีปากขณะที่น้ำตากำลังไหลลงที่หางตา เธออดไม่ได้ที่จะนึกถึงลูกคนแรกของเธอกับเจเรมี่ เธอต้องการที่จะเก็บเลือดเนื้อเชื้อเชื้อของเธอไว้ เธออยากจะบอกเด็กคนนั้นว่าแม่ของเธอคนนี้รักเขามาก บทที่ สี่ร้อยหกสิบ เอโลอิสและชอนเห็นฉากนี้ขณะที่พวกเขายืนอยู่หน้าห้องนอนและหัวใจของพวกเขารู้สึกเจ็บปวดอย่างมาก พวกเขาไม่กล้าไปรบกวนสองคนนั้นในเวลาเดียวกันพวกเขาไม่กล้าบอกมาเดลีนว่าจริงๆแล้วแจ็คสันเป็นลูกชายแท้ๆของเธอโดยไม่ได้พิจารณาอย่างรอบคอบก่อน เอโลอิสปิดปากของเธอเมื่อเห็นสิ่งนี้เธอกลืนคำพูดและสะอึกสะอื้นจากนั้นวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว เอโลอิส ชอนเรียกเอโลอิสด้วยโทนเสียงต่ำจากนั้นเขาก็มองไปที่มาเดลีนว่าอย่างโหยหาก่อนจะตามภรรยาของเขาไป เอโอโลอิสกลับไปที่ห้องของเธอและล้มตัวลงนอนบนเตียงของเธอเธอปิดหน้าของเธอขณะที่เธอเริ่มฟูมฟาย แม้ว่าชอนจะรู้สึกเศร้ามาก แต่ในฐานะสามีและฐานะลูกผู้ชายเขาต้องแข็งแกร่งและสงบเสงี่ยมมากกว่าเอโลอิสในเวลานี้ เอโลอิสหยุดร้องไห้ได้แล้วอย่าเป็นแบบนี้เลยชอนลูบไปที่ไหล่ของเอโลอิสเบาๆและปลอบเธอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นลูกสาวของเรายังมีชีวิตอยู่และเธอก็ใช้ชีวิตอย่างดีที่สุดแล้วเราควรมีความสุขและภูมิใจในตัวเธอนะ เอโลอิสร้องไห้หนักขึ้นอีกหลังจากที่เธอได้ยินแบบนั้น แน่นอนเธอรู้ว่าเธอควรจะรู้สึกมีความสุขกับเรื่องนั้น กระนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจากอดีตได้ผุดขึ้นในสมองของเธอฉากที่เธอตีและตะโกนใส่มาเดลีนกำลังฉายซ้ำในหัวของเธอเช่นเดียวกับฉากของมาเดลีนที่อาเจียนเป็นเลือดและหอบหายใจอ่อนแรงเนื่องจากอาการป่วยของเธอ เมื่อเธอคิดถึงสิ่งเหล่านั้นเอโลอิสรู้สึกว่าเธอรู้สึกเจ็บปวดมากแค่เธอหายใจอยู่ในตอนนี้ ทำไมฉันถึงล้มเหลวในฐานะคนเป็นแม่นะถึงแม้ว่าเธอจะเป็นแค่คนแปลกหน้าแต่ฉันก็ไม่ควรจะตีหรือตะโกนใส่เธอแบบนั้น เอโลอิสโทษตัวเองอย่างคับแค้นใจเธอขยับตาที่แดงก่ำของเธอและมองไปที่ชอน ชอนรู้ไหมฉันใช้มือนี้ตีลูกสาวของเราหลายครั้งฉันเรียกเธอว่าเป็นผู้หญิงที่เลวทรามและฉันยังสาปแช่งเธอให้ไปนรกฉันบอกกับเธอว่าเธอสมควรแล้วที่จะถูกพ่อแม่ทอดทิ้ง ฉันดูถูกเหยียดหยามแบบนั้นได้ยังไงกันฉันยังบอกอีกว่าเธอแค่แกล้งทำเป็นอาเจียนเป็นเลือดจากอาการป่วยของเธอฉันบอกว่าเธอทำอย่างนั้นเพื่อให้เจเรมี่สนใจเธอ ขณะที่ชอนฟังเอโลอิสดวงตาของเขาก็แดงขึ้นและเขาก็กลืนน้ำลายเอโลอิสหยุดพูดได้แล้วได้โปรดหยุดเถอะเขาพึมพำเขาก็รู้สึกว่าตอนนั้นเขามีส่วนร่วมในความทรงจำอันเลวร้ายที่เอโลอิสกล่าวถึงเขาใจร้ายและโหดร้ายกับลูกสาวของพวกเขาด้วยเช่นกัน เอโลลิสร้องไห้เหมือนกับเขื่อนแตกเธอร้องไห้หนักมากจนหายใจไม่ออก ชอนฉันทำกับลูกสาวแบบนั้นได้ยังไงกันอะไรทำให้ฉันตาบอดในตอนนั้นฉันไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำว่าเธอเป็นเลือดเนื้อของเราเธอมองมาที่ฉันครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยดวงตาอ้อนวอนคู่นั้นทำไมฉันไม่สังเกตว่าดวงตาของเธอเกือบจะเหมือนกับของฉัน ผมก็เหมือนกันชอนก้มหน้าด้วยความสำนึกผิดทุกครั้งที่ผมเห็นเอลลีนเธอให้ความรู้สึกคุ้นเคยกับผมแต่เมื่อเมเรดิตหลอกเราผมก็หมดความรู้สึกนั้นไปผมตัดสินและทำร้ายลูกสาวของเราอย่างร้ายแรงเอโลอิสหัวใจของผมก็เจ็บพอๆกับคุณ ชอนฉันละอายใจมากที่จะยอมรับกับเอลลีนเราทำผิดต่อเด็กคนนั้นมากเอโลอิสตกลงไปในอ้อมแขนของชอนและอยู่ในสภาพสิ้นหวัง ชอนจับเอโลอิสไว้และหลังจากที่เขาหลับตาเขาหายใจเข้าลึกๆจากนั้นเขาก็ถอนหายใจยาวและหนักหน่วง คุณพูดถูกเราน่าอายเกินกว่าจะยอมรับว่าเธอเป็นลูกเราไม่มีสิทธิ์ขอให้เธอกลับบ้านด้วยซ้ำชอนอ เอโลอิสผมคิดว่าควรปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นเรื่องลูกสาวของเราชอนตัดสินใจ เอโลอิสเข้าใจสิ่งที่เขาหมายถึงถึงแม้ว่าเธอไม่ต้องการตัดสินใจแบบนี้แต่เธอกลัวว่ามาเดลีนจะปฏิเสธที่จะยอมรับพวกเขาหลังจากที่พวกเขาเปิดเผยความลับนี้ ชอนยิ้มและเช็ดน้ำตาบนใบหน้าของเอโลอิส ตราบใดที่ลูกของเราเข้มแข็งและปลอดภัยผมก็มีความสุขแล้วแม้ว่าเธอจะเรียกผมแค่คุณท่านมอนโกเมอรี่ ก๊อกก๊อก ก๊อก หลังจากที่ชอนพูดก็มีเสียงเคาะประตู จากนั้นเสียงของสาวใช้ได้ดังมาจากนอกประตู คุณท่านคะนายน้อยแจ็คสันหลับไปแล้วคุณควินบอกว่าเธอกำลังจะกลับและขอให้ฉันแจ้งให้พวกคุณให้ทราบค่ะ บอกให้คุณควินรอเราด้วยเราจะลงไปเดี๋ยวนี้ เอโลอิสและชอนล้างหน้าอย่างรวดเร็วในห้องน้ำหลังจากที่พวกเขาจัดการตัวเองกันใหม่แล้วพวกเขาก็รีบลงไปชั้นล่าง เมื่อพวกเขาเห็นร่างนั้นนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นชอนและเอโลอิสก็เรียกเธอออกมาด้วยรอยยิ้มว่าคุณควิน จบตอนข้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะคะ